สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับผมจากร้านปลาสวยงามนะครับ ดี เอ็ม Aquarium นะครับ โลตัสพัฒน์มศรีนครินทร์นะครับ วันนี้ก็มีอีกคลิปหนึ่งให้ชมกันเช่นเคยครับวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะให้ชมเป็นปลา เรนโบว์นีออนสองสีนะครับผม เป็นปลาเรนโบว์นีออนสองสีนะครับนะฮะก็วันนี้ก็เพิ่งจะได้มาใหม่นะครับ นะครับก็ได้มาประมาณสิบตัวนะครับผม เรนโบว์สองสีทรงสั้นนะครับทรงสั้นทรงกำลังสวยดีนะครับก็อัปโหลดให้ชมกันวันนี้ก็ปลาเพิ่งมาลงใหม่วันนี้สีสันยังไม่ปรับตัวเท่าที่ควรนะครับ ก็เดี๋ยวต้องปล่อย ลงตู้ก่อนนะครับ รอปล่อยลงตู้ไม้น้ำก่อนเดี๋ยวสีสันก็จะปรับขึ้นมาเองนะครับผมนะ เรนโบว์นีออนนะครับ ปกติก็จะเป็นปลาว่ายเป็นฝูงเป็นกลุ่มสวยงามครับผมปรับสีสันได้สองสีในตัวเดียวกันนะครับ ก็เลี้ยงทนนะครับ ไม่ดุนะครับ เลี้ยงกับปลาเล็กๆน้อยๆปลาฝูงปลาอื่นๆได้นะครับผมนะฮะ อายุยืนครับผมระบบดี ถ้าทำระบบน้ำดีนะครับ อายุก็ยืนยาวเลยนะครับ หลายปีนะครับ เปิดขายตัวละแปดสิบบาทครับผมก็ใหญ่พอสมควรนะนะครับ ก็เช่นเคยครับตู้นี้ก็จะเป็นตู้ที่อัดคลิปนะฮะวิดีโอ อ่าก็จะเป็นตู้ไม้น้ำเหมือนเดิมครับตู้นี้นะครับ ครับ ไฟที่ใช้ถ่ายทำก็จะเป็นไฟ ดับเบิลยู อาร์ จี บี นะครับนะฮะ ข้างหลัง ที่เห็นสีฟ้านี่ก็จะเป็นคาร์ดินันนะครับผมปลาคาร์ดินันนะครับ ปลาคาร์ดินันในตู้ไม้น้ำนะครับว่ายสะท้อนแสงเป็นกลุ่มสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตู้ขนาดเอ่อยี่สิบสี่ นิ้วเองนะครับยี่สิบสี่ กว้าง สิบสอง สูง สิบห้าเอ้ยสูง สิบ นิ้วนะครับผมนะฮะสูง สิบ นิ้วนะครับ ก็ปลูกไม้น้ำไว้นะครับ โชว์ให้ลูกค้าดูนะครับ อุปกรณ์ปลูกก็ไม่มีอะไรมากครับบ้านๆครับ ก็จะใช้แค่ไฟระบบกรองนะครับ แล้วก็พัดลมเอ่อเป่าผิวน้ำในการควบคุมอุณหภูมิน้ำให้ เอ่อให้น้ำเย็นๆนะครับผมนะฮะ เลี้ยงไม้น้ำไม่มีอะไรมากครับ ก็เลี้ยงง่ายๆนะครับ หาดินมานะฮะดินยี่ห้ออะไรก็ได้ครับผมส่วนตัวผมจะใช้พวกยี่ห้อเจ๊กนะครับเจ๊กถุงเขียวนะครับ แล้วก็มี เอ ดี เอ เอ่อเวอร์ชันสองนะครับ ผมมีสองยี่ห้อที่ผมใช้นะ ครับ หลักการ ปลูกต้นไม้ก็ไม่ยากนะครับ ปักๆลงไปแล้วก็จ่าย ซี โอ ทู นะครับ อันนี้เป็นหัว drip ซี โอ ทู นะครับผม เป็น ซี โอ ทู ครับ คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เปิดไฟประมาณ สิบ ชั่วโมงต่อวันนะครับ ระบบกรองก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ จ่ายปุ๋ยให้ต้นไม้น้ำก็ประมาณ เจ็ด วัน หนึ่งครั้งนะครับ เป็นปุ๋ย ทั้งสูตรทั้งสี่สูตรนะครับนะฮะสูตร มันจะมีของ เนเจอร์ไลท์ยี่ห้อเนเจอร์ไลท์นะครับผม วันนี้ก็จะเอาคลิปปลาให้ชมกันก่อนครับเรื่องเรื่องตู้แม่น้ำก็เดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นปลาเรนโบว์นีออน สองสีครับผม เปิดขายตัวละตัวละแปดสิบบาทนะครับนะฮะใครสนใจก็มาที่โลตัสพัฒน์มศรีนครินทร์นะครับนะครับจัดส่งเอ่อต่างจังหวัดได้ครับผมนะ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์ลงเอ่อ ลิงก์นะครับทางเพจนะครับ Facebook นะฮะติดต่อพูดคุยกันได้เลยนะครับใต้ เอ่อโพสต์หรือใต้คอมเมนต์นะครับทาง YouTube นะครับผม กดชมได้เลยครับติดต่อหน้าร้านได้เลยนะครับ อ่าถ้าจะมาเองก็มาที่โลตัสพันมศรีนครินทร์นะครับผม นะครับก็จะอัดคลิปนะฮะแต่ละคลิปโดยประมาณสี่นาทีนะครับ ให้ชมกันประมาณสี่นาทีนะครับผมอันนี้ก็ ใกล้จะถึงสี่นาทีนะครับก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อถามไถ่ที่ร้านได้เลยครับโลตัสพัฒน์มศรีนครินทร์นะครับนะจังหวัดสมุทรปราการครับผม นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยครับผมนะถ้าสายปลาสวยงามนะครับชื่นชอบเรื่องปลาสวยงามต้นไม้น้ำนะครับ ก็จะอัปโหลดให้ชมกันเรื่อยๆนะครับผมนะฮะ ที่ร้านนะครับก็ มีตู้เยอะแยะมากมายนะครับผม ตู้ไม้น้ำนะครับ นะ อุปกรณ์เกี่ยวกับปลาสวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลานะครับอุปกรณ์แต่งตู้ระบบกรองไฟอะไรต่างๆมีครบนะครับผมนะ ประมาณพวก ปลากัดก็มีนะครับ ปลากัดหรือ ตู้ปลานะครับก็ค่อนข้างเยอะก็เดี๋ยววันหน้าก็จะทำคลิปเรื่องตู้ปลาให้ชมกันนะครับ โอเค อ่าโอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ อ่าก็จบที่เพียงเท่านี้ครับผม